จงแปลง 0.4 มิลลิกรัมให้เป็นกิโลกรัม ขั้นตอนนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของสมการคณิตศาสตร์ สิ่งที่โจทย์ระบุก็คือ 0.4 มิลลิกรัม มีค่าเท่ากับกี่กิโลกรัม 0.4 มิลลิกรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม เริ่มต้นการแปลงนะครับ 0.4 มิลลิกรัม เท่ากับ เราพิจารณาก่อนว่าเริ่มต้นเราต้องแปลงสัญกรวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ จาก 0.4 นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรวิทยาศาสตร์ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 10 กำลังลบ 1 มิลลิกรัม เพราะ 0.4 ก็คือ 4 คูณ 10 กำลังลบ 1 หลังจากนั้นให้ใส่วงเล็บเข้าไประหว่างคำอุปสรรคและหน่วยบริเวณนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นนะครับ ต่อมาก็จะได้ว่า 4 คูณ 10 กำลังลบ 1 มิลลิ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด กรัม เราจะเห็นว่ามิลลิกับกรัมนะครับ แยกกันโดยชัดเจน เพราะว่ามิลลิเป็นคำอุปสรรค ส่วนกรัมเป็นหน่วยนะครับ หลังจากนั้นก็ถึงสิ่งสำคัญแล้วนะครับ เราต้องพิจารณาดูว่าโจทย์ต้องการให้เกิดกิโลอยู่หน้ากรัม โจทย์ต้องการให้เกิดกิโลอยู่หน้ากรัม นั้นวิธีง่ายๆเลยก็ใส่กิโลเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งกิโลมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมครับ กิโลก็คือ 10 ยกกำลัง 3 การใส่กิโลอย่างเดียวจะทำให้ค่าผิดเพี้ยนไป ค่าในวงเล็บไม่มีค่าเท่ากับ 1 ก็จะทำให้คำตอบผิดเพี้ยน ฉะนั้นต้องคูณด้วยตัวเลขที่เป็นเลขยกกำลังที่ต่างกัน เมื่อสักครู่นี้ที่จำได้ก็คือกิโลคือ 10 ยกกำลัง 3 นั้นสิ่งที่เราต้องใส่ไปก็คือ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ ตรงนี้กิโลคือ 10 กำลัง 3 นะครับ ใส่ลงไปเลยตามที่โจทย์ต้องการ หลังจากนั้นก็ต้องใส่ 10 กำลังลบ 3 เข้าไปด้วย เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยก็จะถึงขั้นตอนการหาคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เขียนเหมือนเดิมครับ 4 คูณ 10 กำลังลบ 1 มิลลิเป็นคำอุปสรรคให้แปลงไปเลยครับ คือ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ 10 กำลังลบ 3 ตัวนี้ลอกมาเหมือนเดิมครับ 10 กำลังลบ 3 กิโลไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไว้เหมือนเดิมกิโลกรัม ตอนนี้เราได้หน่วยคำตอบเป็นกิโลกรัมตามที่โจทย์ต้องการแล้ว ก็รวมนะครับ ก็จะได้ว่า 4 คูณ 10 รวมเลขชี้กำลังนะครับกำลังลบ1ลบ3ลบ3ก็รวมเป็นกำลังลบ7นะครับลบ7ลอกหน่วยกิโลกรัมมา ดังนั้น 0.4 มิลลิกรัม จึงมีค่าเท่ากับ 4 คูณ 10 กำลังลบ 7 กิโลกรัม